โอ้นะเดี๋ยวผม
ทำทุกอย่างแล้วล้อยังฝืดอยู่มีอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่เรายังไม่ได้ดูเดี๋ยวไปดูกันครับว่าคืออะไรครับ
ครับสำหรับตัวนี้คดนะครับดูนะนะฮะ จะไม่ตรงกันเห็นไหมครับเอียงนะ เดี๋ยวเราจะต้องปรับขาตัวนี้ให้ตรง ขานี้กับขานี้นะครับให้ตรงกัน นะครับแล้วก็ให้ต้องให้ตั้งฉากกันกับตัว แป้นตัวนี้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นขาสองตัวนี้ไม่ตรงกันเวลาไขเข้าไปแล้วมันจะคืนกันนะครับ อ่าอันนี้เราปรับนะครับ นะฮะเนี่ยปรับให้ตรงกันนะครับ อ่าให้มันตรงกันนะครับเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะครับ อันนี้ปรับให้ตรงกันแล้วเดี๋ยวเราลองใส่ดูครับ อ่าได้นะครับก็เป็นอันว่าขาคดนะครับ เห็นนะครับ อ่าโอเคเรียบร้อยครับอันนี้ก็คือวิธีการนะครับที่เราจะทำให้ปั๊มหายฝืดนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับจานนะครับวิธีการก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับคือ ดูขาว่าตัวนี้มันคดไหมสองตัวนะครับตัวนี้ตัวขาตัวนี้ตัวขาตัวนี้นะครับคดไหมแล้วก็อันที่สามนะครับก็คือตัวนี้นะครับว่า เขาดันไหมเพราะว่าถ้าเป็นมือเบรก ที่มีความยาวมากเกินไปตัวนี้จะดันนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ